สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราขออนุญาตนับท่าดิบเพลงรำวงลอยกระทงนะคะ เป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่แปดแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะนับข้างหน้าให้ก่อนนะคะ เพราะว่าข้างหน้า มันมีมือนะคะ ต้องมีมือด้วยจะได้เห็นว่ามือยังไงนะแปดที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกและเจ็ดและแปด แปดที่สอง ก้าวเท้าซ้ายพร้อมกับจีบไปทางซ้ายนะ หนึ่งและปล่อยขวาสอง ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวขึ้นข้างบน สาม สี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด ต่อไปแปดที่สามประสานหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดที่สี่ไปแปดที่สาม ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปแปดที่สี่ถอยเท้าขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอยเท้าขวาอีกทีค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่ห้าขึ้นข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปแปดที่หก เราจะถอยทางขวานะหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่เจ็ดเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแปดที่แปดหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะหมุนขวากับหลังหันนะคะ จบที่ห้า หก เจ็ด แปด เราจะขึ้นทิศนี้นะคะแปดที่หนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปแปดที่สามหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปแปดที่สี่หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่ห้าหนึ่ง สองขึ้นไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดที่หกหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดไปที่เจ็ดเดี๋ยวเราจะเลี้ยวทางซ้ายนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดไปที่แปดหนึ่ง สอง สาม สี่หมุนขวากลับหลังหันนะคะ ห้า หก เจ็ด แปดทีนี้ดูด้านหลังนะคะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่งสอง สามสี่อันนี้แปด ที่สามนะคะ ห้า หก เจ็ด แปดแปดที่สี่หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดที่ห้าหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดที่หกหนึ่งสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดไปที่เจ็ดหนึ่ง สองเลี้ยวมาทางนี้สามสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดไปที่แปดหนึ่ง สองสามสี่หมุนขวากลับหลังหัน ห้า หก เจ็ด แปดทิศนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดไปที่สามหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปที่สี่ ถอยหลังนะคะก้าวเท้าขวาวางแล้วก็ถอยแตะเนาะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปที่ห้าขึ้นแตะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปที่หกหนึ่ง สองดึงมือขวาสามและสี่ซ้ายวางห้า หกแล้วชาถอยเจ็ดและแปด ไปที่เจ็ดเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดไปที่แปดหนึ่ง สอง สามสี่หมุนขวากลับหลังหันห้า หก เจ็ด แปดค่ะทั้งหมดจบแล้วนะคะสี่แปดนะคะใช้เพลงอ่ารำวงวันสงกรานต์นะคะเอ้ยรำวงลอยกระทงนะคะรำวงลอยกระทงเป็นท่าของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ